เก้าจิรายุ หมาภูเก็ต มาตามหาอะไร สาวสวย ทะเลใส ฝรั่ง แฟนคลับ อ้าว แล้วเขาอยากเจออะไรกันล่ะ
นะพอจะทราบไหมครับว่ามนุษย์ทองคำอยู่ที่ไหน ผมมาตามหามนุษย์ทองคำอะครับ เมื่อกี้เห็นมนุษย์ทองคำไหมครับ
อ๋อมนุษย์ทองคำเหรออยู่ทุกที่นั่นแหละ
มาร่วมผจญภัยกับเก้าจิรายุ เพื่อเรียนรู้วิถีพอเพียงกับภารกิจค้นหา ภาพยนตร์ในโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงโดยปตท.
มนุษย์ทองคำมันมีค่ามากกว่าทองคำซะอีก
ทาง www.84tambonsforking.com